ไม่มีถนนเส้นนี้เราก็เที่ยวบ้านโนนติ้วบ้านหนองแจ้ง บ้านดอนโบกบ้านนาบ้านโคก เป็นรถโดยสาร แต่ตอนไฟโซลาร์เซลล์ก็ถือว่าเรา ใช้ได้ดีทีเดียวนะคะ ของทุ่งนา ก็มี ไม่มีถนนเส้นนี้เราก็เที่ยวบ้านโนนติ้วบ้านหนองแจ้ง บ้านดอนโบกบ้านนาบ้านโคก เป็นรถโดยสาร แต่ตอนนะคะก็จะเป็นอุโมงค์ต้นไม้ค่ะ ก็จะถ่ายคลิปหลบรถที่วิ่งมา กลัวว่าจะติดทะเบียนรถ เสาไฟฟ้าตัดผ่านผ่านไปตามถนนเนาะ นี่เห็นไหมบ้านใหญ่นะคะบ้านหลังใหญ่ นะบ้านหลังใหญ่นะคะบ้านนะคะปลูกบ้านเห็นไหม บ้านสวยๆอยู่กลางนะอยู่กลางป่า ต้นไม้ จาก ถึงแยกเข้าแยกบ้านติ้วเนาะใช่ไหมนี่ ใช่แยกบ้านโนนติ้วนะคะบ้านโนนติ้วตำบลเสมาใหญ่ อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมา ก็เป็นแต่ก่อนเราก็จะเที่ยวเส้นทางนี้เนี่ยแต่ก่อนที่จะป่าใหญ่นะคะบ้านน้อยในป่าใหญ่ก็มาอยู่ธรรมชาติแบบนี้ดี นะคะธรรมชาติแบบนี้
น้ำประปามีแถวแถว
ธรรมชาติจริงๆน้ำประปาไม่มีก็
จอย เขาที่ไปแถวนี้นะ
จากบ้านเสมามุ่งสู่เข้าอำเภอบัวใหญ่นะคะนี่นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบตรงนี้ก่อนจะยาวบ้านนะคะได้เวลาเลิกงานของดวงอาทิตย์แล้ว แล้วก็เดิมแต่ก่อนก็ตรงนี้ก็เป็นป่าเนาะเป็นป่า เป็นป่าป่าเบญจพรรณ นะคะเราก็มาทำถนนตัดผ่าน พอมาทำถนนตัดผ่านปุ๊บ นะก็นะ มีการปลูกบ้านยังไม่เป็นถนน ลาดยางถนน คอนกรีตแบบนี้เลย
สายดีๆอยู่แล้ว
อำเภอบัวใหญ่ ถนนก็โล่งวิวก็สวย สองข้างทางก็ดวงอาทิตย์ทางฝั่งตะวันตกดวงอาทิตย์กำลังจะกลับใช้เป็นน้ำโซลาร์เซลล์นะคะ
บาดาล
น้ำโซลาร์เซลล์สบายสบายเลยค่ะ
สบาย
น้ำน้ำบาดาลเนาะเพราะน้ำบาดาลแถวนี้น้ำจะไม่เค็มไม่มีถนนเส้นนี้เราก็เที่ยวบ้านโนนติ้วบ้านหนองแจ้ง บ้านดอนโบกบ้านนาบ้านโคก เป็นรถโดยสาร แต่ตอนจาก ถึงแยกเข้าแยกบ้านติ้วเนาะใช่ไหมนี่ ใช่แยกบ้านโนนติ้วนะคะบ้านโนนติ้วตำบลเสมาใหญ่ อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชได้เวลาเลิกงานก็ก็เลิกงาน กลับบ้านนะคะเป็นรถมอไซค์ส่วนตัว นะคะรถปิกอัพส่วนตัวสองข้างทาง ก็ คนงานที่ไปทำงาน ในบริษัทต่างๆในตัวอำเภอก็
ถนนสายนี้ดีเลย
อำเภอบัวใหญ่ ถนนก็โล่งวิวก็สวย สองข้างทางก็ดวงอาทิตย์ทางฝั่งตะวันตกดวงอาทิตย์กำลังจะกับปีนี้ข้าวกำลังได้ผลค่ะ ข้าวกำลังได้ผลก็เป็นกำลังใจให้ชาวนาทุกคนเลยนะคะเห็นไหมหนุนนะ บ้านน้อยในเบญจพรรณ นะคะเราก็มาทำถนนตัดผ่าน พอมาทำถนนตัดผ่านปุ๊บ นะก็นะ มีการปลูกบ้าน ต้นไม้ อยู่อย่างแบบนั่นเลยเนาะ
ตรงเป็นร้านอาหาร
น้อยๆ สองข้างทางก็อุดมสมบูรณ์ค่ะเพื่อนๆไม่มีถนนเส้นนี้เราก็เที่ยวบ้านโนนติ้วบ้านหนองแจ้ง บ้านดอนโบกบ้านนาบ้านโคก เป็นรถโดยสาร แต่ตอน เนาะก็เอาน้ำขึ้นมาใช้ประโยชน์ได้เลยนะคะ วันนี้ก็ใช้เส้นทางนี้ ถ้าเป็นคนจากบ้านโนนติ้วก็ออกมาเส้นนี้มาที่ ตลาดนะคะบรรยากาศดีค่ะเพื่อนๆดูแล้วบ้านนะคะได้เวลาเลิกงานของดวงอาทิตย์แล้ว แล้วก็เดิมแต่ก่อนก็ตรงนี้ก็เป็นป่าเนาะเป็นป่า เป็นป่าป่า นะไฟโซลาร์เซลล์ก็ถือว่าเรา ใช้ได้ดีทีเดียวนะคะ ท้องทุ่งนา ก็มี วันนี้ก็ใช้เส้นทางนี้ ถ้าเป็นคนจากบ้านโนนติ้วก็ออกมาเส้นนี้มาที่ ตลาดนะคะบรรยากาศดีค่ะเพื่อนๆดูแล้วจะสีมา ก็เป็นแต่ก่อนเราก็จะเที่ยวเส้นทางนี้เนี่ยแต่ก่อนที่จะจาก ถึงแยกเข้าแยกบ้านติ้วเนาะใช่ไหมนี่ ใช่แยกบ้านโนนติ้วนะคะบ้านโนนติ้วตำบลเสมาใหญ่ อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมานี้ก็ใช้เส้นทางนี้ ถ้าเป็นคนจากบ้านโนนติ้วก็ออกมาเส้นนี้มาที่ ตลาดนะคะบรรยากาศดีค่ะเพื่อนๆดูแล้วปีนี้ข้าวกำลังได้ผลค่ะ ข้าวกำลังได้ผลก็เป็นกำลังใจให้ชาวนาทุกคนเลยนะคะเห็นไหมหนุนนะ บ้านน้อยเนี่ยเป็นร้านค้านะคะเพื่อนๆร้านค้า แต่ก่อนนี้ไม่มีร้านบ้านคนเลยจะเป็นทางเปลี่ยว เนาะทางเปลี่ยวแล้วก็บ้านนะคะปลูกบ้านเห็นไหม บ้านสวยๆอยู่กลางนาอยู่กลางป่าไม่มีถนนเส้นนี้แล้วก็เที่ยวบ้านโนนติ้วบ้านหนองแจ้ง บ้านดอนโบกบ้านนาบ้านโคก เป็นรถโดยสาร แต่ก็สบายตาเนาะ บรรยากาศดีมาก บรรยากาศดีมากเลย จะสีมา ก็เป็นแต่ก่อนเราก็จะเที่ยวเที่ยนทางนี้เนี่ยแต่ก่อนที่ยังเป็นร้านค้านะคะเพื่อนๆร้านค้า แต่ก่อนนี้ไม่มีร้านบ้านคนเลยจะเป็นทางเปลี่ยว เนาะทางเปลี่ยวแล้วก็ยังไม่มีถนนเส้นนี้เราก็เที่ยวบ้านโนนติ้วบ้านหนองแจ้ง บ้านดอนโบกบ้านนาบ้านโคก เป็นรถโดยสาร แต่ตอนนี้เป็นน้ำโซลาร์เซลล์นะคะ
บาดาล
น้ำโซลาร์เซลล์สบายสบายเลยค่ะ
สบาย
น้ำน้ำบาดาลเนาะเพราะน้ำบาดาลแถวนี้น้ำจะไม่เค็มเสาไฟฟ้าตัดผ่านผ่านไปตามถนนเนาะ นี่เห็นไหมบ้านใหญ่นะคะบ้านหลังใหญ่ นะบ้านหลังใหญ่นะคะปีนี้ข้าวกำลังได้ผลค่ะ ข้าวกำลังได้ผลก็เป็นกำลังใจให้ชาวนาทุกคนเลยนะคะเห็นไหมหนุนนะบ้านน้อยในสีมา ก็เป็นแต่ก่อนเราก็จะเที่ยวเที่ยนทางนี้เนี่ยแต่ก่อนที่ยังเขาลำเนาไพรนะคะ บรรยากาศดี เนาะ ชาวนาก็เป็นที่นาของใครก็มาบำรุงซ่อมบำรุง ป่าใหญ่นะคะบ้านน้อยในป่าใหญ่ก็มาอยู่ธรรมชาติแบบนี้ดี นะคะธรรมชาติแบบนี้
น้ำประปาบ่มีก็เจาะ
ธรรมชาติจริงๆน้ำประปาไม่มีก็เขาลำเนาไพรนะคะ
เจาะ
บรรยากาศดี เนาะ ชาวนาก็เป็นที่นาของใครก็มาบำรุงซ่อมบำรุง นะ แล้วก็เอาน้ำขึ้นมาใช้ประโยชน์ได้เลยนะคะ บ้านนะคะได้เวลาเลิกงานของดวงอาทิตย์แล้ว เนาะก็เดิมแต่ก่อนก็ตรงนี้ก็เป็นป่าเนาะเป็นป่า เป็นป่าป่า
สายดีๆเลย
อำเภอบัวใหญ่ ถนนก็โล่งวิวก็สวย สองข้างทางก็ดวงอาทิตย์ทางฝั่งตะวันตกดวงอาทิตย์กำลังจะกลับมาอยู่อย่างแบบนั่นเลยเนาะ
ที่ผมเป็นร้านอาหาร
น้อยๆ สองข้างทางก็อุดมสมบูรณ์ค่ะเพื่อนๆ ต้นไม้ นี่นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบตรงนี้ก่อนจะยาวได้เวลาเลิกงานก็ก็เลิกงาน กลับบ้านนะคะเป็นรถมอไซค์ส่วนตัว นะคะรถปิกอัพส่วนตัวสองข้างทางไฟโซลาร์เซลล์ก็ถือว่าเรา ใช้ได้ดีทีเดียวนะคะ นี่ท้องทุ่งนา ก็มี ยังไม่เป็นถนน ลาดยางถนน คอนกรีตแบบนี้เลยไม่มีถนนเส้นนี้เราก็เที่ยวบ้านโนนติ้วบ้านหนองแจ้ง บ้านดอนโบกบ้านนาบ้านโคก เป็นรถโดยสาร แต่ต้องใช้เป็นน้ำโซลาร์เซลล์นะคะ น้ำโซลาร์เซลล์สบายสบายเลยค่ะ น้ำน้ำบาดาลเนาะเพราะน้ำบาดาลแถวนี้น้ำจะไม่เค็มใช้เป็นน้ำโซลาร์เซลล์นะคะ น้ำโซลาร์เซลล์สบายสบายเลยค่ะ น้ำน้ำบาดาลเนาะเพราะน้ำบาดาลแถวนี้น้ำจะไม่เค็มเสาไฟฟ้าตัดผ่าน ผ่านไปตามถนนเนาะ นี่เห็นไหมบ้านใหญ่นะคะบ้านหลังใหญ่ นะบ้านหลังใหญ่นะคะเบญจพรรณ นะคะเราก็มาทำถนนตัดผ่าน พอมาทำถนนตัดผ่านปุ๊บ นะก็นะ มีการปลูกบ้าน บ้านนะคะได้เวลาเลิกงานของดวงอาทิตย์แล้ว เราก็เดิมแต่ก่อนก็ตรงนี้ก็เป็นป่าเนาะเป็นป่า เป็นป่าป่า ก็ คนงานที่ไปทำงาน ในบริษัทต่างๆในตัวอำเภอก็ อยู่อย่างแบบนั่นเลยเนาะ
เป็นร้านอาหาร
น้อยๆ สองข้างทางก็อุดมสมบูรณ์ค่ะเพื่อนๆ ปีนี้ข้าวกำลังได้ผลค่ะ ข้าวกำลังได้ผลก็เป็นกำลังใจให้ชาวนาทุกคนเลยนะคะ